วันนี้ครับผมโค้ชนัทนะครับนักออกแบบตัวเลขนะฮะเรามากันแล้วครับวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาผ่าพื้นฐานและพื้นดวงครับของหนุ่มคนนี้เลยครับมากความสามารถครับแล้วก็เป็นกระแสอยู่ในช่วงเวลานี้เลยที่ผมอยากจะ เอามานำเสนอนะครับในรูปแบบของแบบการดูในภาพรวมทั้งหมดเลยในเชิงของโหราศาสตร์เนี่ย เขาตกในเรื่องของที่นั่งลำบาก เพราะเรื่องของ อ่าจังหวะนะฮะและพื้นฐานและพื้นดวงเนี่ยอย่างไรบ้าง วันนี้ผมก็เหมือนแบบมาเรียนรู้พร้อมๆกันทุกคนเลยแล้วพยายามอ่านให้ฟังเล่าให้ฟังแล้วก็ได้เล็งเห็นทั้งหมดเลยคือผมแบบเพิ่งจะเขียนดวงตั้งดวงอะไรกันมาเนี่ยพร้อมเวลานี้ทั้งหมดเลยเรามาดูพร้อมๆกันครับวันนี้เราจะมาผ่าพื้นดวงของคุณฌอนนะครับบูรณะหิรัญนะครับผมนะฮะ lifecoach ชื่อดังนะครับที่เป็นกระแสอยู่ในเวลานี้เราจะมาดูในพื้นฐานทั้งหมดเลยดวงไทยดวงจีนเลขเจ็ดตัวภาพรวมทั้งหมดรวมถึงว่าเดี๋ยวจะลองดูว่าเขาจะแก้ปัญหาในชีวิตเนี่ยมันจะแบบสามารถเอาขุดออกมาในรูปแบบไหนยังไงได้บ้างนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งด่านะอย่าพึ่งด่าเราเรามาดูกันแบบเพื่อศึกษากันจริงๆนะครับโอเค ไปครับเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับผมมาถึงตรงนี้นะฮะรบกวนนะครับถ้าชอบ attitude แบบนี้นะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แชร์ไปเยอะเลยนะที่สำคัญครับอยากปรึกษาพื้นฐานพื้นดวงครับคลี่ทั้งหมดเลยรู้เลยว่าคุณสามารถทำอาชีพอะไรแล้วจะเกิดผลลัพธ์ดีๆนะครับพ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายปลดหนี้ปลดสินได้ร่ำรวยนะครับโอเค ไลน์ at sign เราเยอะ number มาหาผมเลยครับหรืออะไรที่มันติดขัดเนี่ยอยากจะลองดูว่าวิธีการแก้ไขยังไงเนี่ยผมให้คำแนะนำคุณได้นะไปครับเรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม สวัสดีครับวันนี้นะทุกคนเรามาดูในพื้นฐานของคุณฌอนบูรณะหิรัญนะครับจากพื้นฐานทั้งหมดเลยเนี่ยบอกเลยว่า วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคมในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จะประกอบไปด้วยเรื่องราวอะไรบ้างณวันเกิดของเขาซึ่งนับกันเป็นวันอาทิตย์นะครับสิ่งสำคัญเลยครับของคุณฌอนนะฮะพื้นฐานเลยบอกมาว่าในภาพรวมเลยนะเห็นเรื่องนึงคือผมตั้งทั้งที่แบบเป็นโหราทักษาแล้วอ่าเป็นทั้งเป็นโหรานะครับโหราทักษาเลยแล้วก็การตั้งดวงจากราศีทั้งหมดนะฮะเรามาดูกันแบบนี้ พื้นฐานของคุณฌอนเนี่ยอันดับแรกเลยที่เห็นเลยนะ ความโดดเด่นทางด้านเรื่องของแน่นอนครับทักษะทางด้านเรื่องของการพูดเพราะดาวพุธค่อนข้างเด่น และเด่นแบบ เรียกว่าชัดเจนด้วย ติดเรื่องเดียวไอ้ความชัดเจนของเขาอ่ะมันมีมันมีจังหวะมันมีวิธีการอ่ามีรูปแบบที่เป็น character หลายๆคนก็บอกว่าไม่ชอบวิธีการพูดแบบนี้ไม่ได้ติดเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ในพื้นฐานของ ทางด้านเรื่องของการพูดการเจรจาการต่อรองเนี่ยของพื้นฐานของเขานะมันเป็นมันเป็นแบบเป็นดาวที่มันกระจุกอยู่แบบค่อนข้างเยอะมากดังนั้นมีทั้งคนชอบมีทั้งคนไม่ชอบมีในรูปแบบของเรื่องที่ว่า ด้วยความที่มันดาวพุธอ่ะมันไปกระทบกับทั้งมันไปมันไปชิ่งนะครับทั้งหมดเลยอ่ะแทบเรียกว่าดาวกับสามดวงเลยนะ ดาวที่หนึ่งครับก็คือดาวอาทิตย์นะฮะความโดดเด่นทางด้านเรื่องของการพูดการจาการเจรจาการต่อรองเนี่ยมันมีความแบบมันมีความน่าฟังและมันมีการฟอร์สไปสะกิดใจจากเทคนิคของเขาเองอันดับที่สองคือในเรื่องของความแบบในเรื่องของใจอ่ะเขาพยายามที่จะแบบว่า ให้ให้นำการนำเสนอของเขาอ่ะจะเป็นรูปแบบของการที่แบบให้ให้ใจและก็ในรูปแบบของลักษณะที่ว่าการให้งานบริการ หรือการเอาใจใส่ทำได้ค่อนข้างดีนะเอาจริงๆแล้วอ่ะในพื้นฐานเขาเป็น แต่สำคัญเลยที่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือในพื้นฐานของเขาทั้งหมดเลยคือต้องเป็นการที่แบบใส่ในเรื่องขององค์ความรู้ไปด้วย ผมบอกตามตรงจริงๆอ่ะคุณฌอนเนี่ยถ้าแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะ ผมยืนยันว่าคุณฌอนคือคนคนหนึ่งที่อ่านหนังสือ ระดับระดับประมาณระดับหนึ่งแต่ถ้าดีที่สุดเลยคือคุณฌอนต้องเรียนเพิ่ม เรียนรู้เพิ่ม ไปลง take course เรียนอะไรก็ตามแต่คือมันหมายถึงว่าเราอย่าเป็นคนที่แบบแม่งเป็นน้ำเต็มแก้วโอเคผมเข้าใจว่าแบบคุณฌอนใช้วิธีการที่แบบเหมือนอ่านักสัมภาษณ์ใช่ไหมครับแล้วก็พูดคุยเพื่อการแลกเปลี่ยนแล้วก็บอกบอกในมุมมองแล้วก็รับซึมซับเข้ามาแล้วก็มากรองแล้วก็มาย่อยให้ให้หลายๆคนน่ะฟังกันอีกทีนึงแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาควรจะเจอแบบพวกที่เป็น master หรือเป็นกูรูจริงๆที่แบบมันต้อง fulfill หรือแบบ อ่า feel fresh อะไรกับสมองเขาใหม่ๆอ่ะนะครับเพื่อปรับเข้ามาไม่งั้นนะมันจะเกิดกลายเป็นว่าคนมันรู้ เทคนิคของการแบบเอาคำพูดเข้ามาเอาหนังสือเข้ามาลอกเข้ามาคุณโดนแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยถ้ามันบอกว่าคุณแม่งมีการันตีแล้วนะครับมีใบ certificate แล้วว่าแบบได้รับการอบรมมา คนก็จะรู้ว่ามันเกิดการ relate กันดังนั้นมันไม่มีอะไรมาพูดคือมันมีการแบบเท้าความได้เลยว่าโอเคก็เพราะว่าเขาเรียนมาจากสำนักนี้นี่เขาเป็นแบบนี้นี่มันจะทำให้คุณฌอนเนี่ยปลดอะไรหลายอย่างอะแบบในเรื่องของสิ่งที่แบบมันจะเป็นปัญหาในภาคอนาคตอะซึ่งจะเป็นปัญหาณปัจจุบันนี้ก็คือ จำเขามาอะไรแบบเนี้ยมันมันทำได้ออกมาค่อนข้างดีนะแล้วก็ สำคัญเลยไอ้ที่ดีเนี่ยหมายถึงว่าถ้ามันมีอะไร back back up คุณนะ ผมมั่นใจเรื่องนึงคือ ผมพูดตรงๆว่ะในภาพรวมแบบเนี้ยในมุมที่เป็นลักษณะของครูบาอาจารย์น่ะที่เข้ามาช่วยคุณฌอนน่ะ มันต้อง ลักษณะ กับเรื่องที่มันไม่โอเคคือเรื่องนึงเลยนะคืออะไรรู้ป่ะ ไม่คือดาวการไอ้ดาวมฤตยูมันไปกำหนดอยู่กับดาวเกตซึ่งแน่นอนครับมันจะแสดงอานุภาพทั้งหมดสองส่วนเลยคือ บุญมีกรรมแต่งคือแบบนั่งแบบ มันจะมันจะมีความชัดเจนมันเป็นตัวเร่ง เร่งทำให้แบบถ้าถ้าทำดีคือเร่งให้รวยเลยอ่ะแล้วทำชั่วนะแม่งเร่งให้จนแรงเลยอ่ะหรือดับแรงมากดังนั้น เขาเรียกว่าเป็นบาปเป็นได้ดาวทั้งบาปและดาวทั้งบุญในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งพื้นฐานของคุณฌอนเนี่ยผมบอกตามตรงถ้าคิดอะไร เพื่อสังคมหรือเพื่อ เอ่อ เพื่อการทำบุญเพื่องานบุญ มันจะดีมากแล้วแรงมาก ผมก็ยังยืนยันและมั่นใจว่าไม่น่าใช่เงินจำนวนที่เขาชี้แจงมา มันน่ามันมีโอกาสที่มันมากกว่านั้นนะแน่ๆแต่ ก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าในมุมของการที่เห็นสิ่งที่เกิดการกระตุ้นในรูปแบบของความโลภและความยิ่งใหญ่ของเขา เพราะดาวเกษตรเป็นดาวเสาร์ดังนั้นทำอะไรลึกไปกัดใจคนได้ง่ายไปเจาะใจคนได้ง่ายสิ่งสำคัญของคุณฌอนก็ยิ่งจะเกิดผลลัพธ์ที่ทำให้เกิดรู้สึกว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นที่ทำให้ คือคืออย่างนี้การถ่ายทอดของเขามันดูจริงไปหมดเลย มันก็เลยทำให้หลายคนมองว่าจริงซึ่งจริงแล้วมันก็จริงนะมันมีจริงส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งมันแฝงด้วยดาวราหูที่มันเกิดความโลภไปด้วย อยู่ในภพที่เป็นเกษตรของดาวเสาร์ ดังนั้นเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดเรื่องราวเลยคือ ถ้าทำแล้วจริงไม่ว่าแต่ถ้าทำแล้วจริงแล้ว tricky tricky คือแบบแม่งแบบ โกงหรือแบบไม่ดีหรือแบบไม่ไม่ไม่ขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสเนี้ย คือความน่ากลัว ที่ปที่คนอื่นแม่งมองออกแล้วมันมันชัดเจนมาก พื้นฐานของฌอนมันมันแสดงกับเรื่องนี้อันนี้ขอขอบคุณมากนะครับที่ผมก็เลยได้ได้รู้ว่าอ๋อการตั้งพื้นดวงมามันก็ทำให้ผมเห็นอะไรบางอย่าง แล้วสำคัญเลยมันมีดาวที่มันมากระทบกับคุณฌอนอ่ะมันชัดมากถึงสอง สองส่วนเลยนะคือในภพของ ที่เป็นราศีมีนและก็ราและก็ราศีกรกฎเนี่ย มีดาวที่แบบมันมีการชิ่งกันอยู่ สองตัวก็คือจะเป็นทั้งดาวจันทร์และก็ดาวพฤหัสแน่นอนครับทำดียังไงก็ตามแต่คนด่าแน่นอน มีคนนินทาแน่นอนคุณจงจำไว้พื้นฐานของคุณคุณจะอยู่รอด คุณหูดับไปก่อนเลยไม่ต้องฟังอะไร แต่แต่แต่ว่าซึมซับได้ครับแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไร นี่คือการแก้ปัญหาของคุณฌอนที่มันออกมาจริงแต่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้คุณฌอนต้องเข้าใจเลยนะในภาพรวมแบบนี้คือแบบผมผมในในมิติที่ผมทำเลย ถ้าคุณฌอน refresh ตัวเองได้เร็วแล้วรู้เลยว่าตัวเองผิดคือรับรับผิดแล้วก็มีการเคลียร์ทุกอย่างทั้งหมดอันไหนที่ไม่เคลียร์ก็นั่นไปเลยแบบว่าโอเคยินดีที่แบบชดใช้และทำทุกอย่างให้เคลียร์นะ ผมว่าอันนี้จะ perfect มาก ไม่ทำให้แบบสังคมมันจะมองคุณแบบอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งอะแล้วสำคัญเลยนะจะทำอีกได้ไหมทำอีกได้นะหมายถึงว่าทำแบบเรี่ยรายเงินอะไรแบบนี้นะแต่ต้องออกเป็นมูลนิธิของฌอนบูรณะหิรัญไปแล้ว อย่างเงี้ยคือแบบมูลนิธินี้ไปเลยเพื่อเรื่องนี้มีการเคลียร์ทุกอย่างชัดเจน มีแบบ ที่ปรึกษาอะไรแบบเนี้ยแบบชัดเจนเลยนะ ผมบอกตามตรง มหาศาลเลยนะทำดีๆแล้วเนี่ยเพราะดวงส่งเสริมไปกันเกือบหมดทุกด้านแล้วในเรื่องของสิ่งที่เป็น backup กับ พื้นดวงกำเนิด นะครับดังนั้นเมื่อมาถึงในจังหวะนี้พื้นฐานของคุณฌอนก็แน่นอนครับการนำเสนอในเรื่องรูปแบบของการที่แบบพูดถึง life พูดถึงชีวิตเพื่อชีวิต lifestyle ของคุณฌอนมันเด่นหมดแต่อย่างเดียวคือตอนนี้ มันเป็นบาปเคราะห์ที่เข้ามาเสวยกับคุณแบบในช่วงเวลานี้ที่แบบมันทำให้ ความไม่โอเค มันมันมาแบบมันมากลุ่มอยู่ทั้งหมด และนี้มันเป็นปัญหานะทีนี้พอมาดูเป็นลักษณะของดาวกาลีคือแบบการตั้งพื้นการตั้งมหารักษาแล้วมันเห็นอะไรบ้างมาดูเลยครับในรูปแบบของจักรราศี ลักษณะของดาวกาลีในสิ่งที่เห็นเลยนะก็คือพื้นฐานณตอนนี้นะครับเสวยอายุจริงๆเนี่ยก็คือเป็นดาวพุธที่เข้าที่ที่กำลังเสวยอายุของคุณฌอนอยู่ นะครับแล้วพื้นฐานเนี่ยการแก้ไขปัญหาในรูปแบบของแบบเอ้ยทำให้ดาวกาลีอ่ะมันปลดออกนะฮะด้วยความที่มันเด่นมาก กาลีของคุณฌอนเป็นดาวอังคารในช่วงเวลานี้เลยนะดาวอังคารของคุณฌอนส่งผลกับเรื่องอะไรบ้างอันนี้เป็นในเชิงของมารักษานะ เห็นชัดเลยครับกาลีของคุณฌอนเกี่ยวทางด้านเรื่องของการมุทะลุ ความตั้งใจความมั่นใจอะไรตัวเองแบบในรูปแบบที่ไม่ได้ใช้สมอง แม่งออกมาเป็นกาลีหมดออกมาเป็นผลของกาลีเกิดอะไรรู้ป่ะกาลี ไปอยู่ในลักษณะของการที่ต้องมูลละ การเงินมีปัญหาแน่ มั่นใจเลยครับมูลละคือการแสดงสนับสนุนทางด้านการเงินการเอาใจใส่หรือแบบเป็นเรื่องชื่อเสียงไม่ออกไปหมดเลยนะครับแล้วสำคัญเลยก็เป็นผลลัพธ์ของกาลีไปด้วยในตอนที่เขาอายุย่างสามสิบ ผ่านไปแค่เจ็ดสามเดือนเองตอนนี้อีกกี่เดือนน่ะสิบเอ็ดเดือนไอ้โทษทีอีก เก้าเดือน ก็ต้องทนน่ะเพราะปีนี้โดนทั้งปี ทั้งปีแน่นอน คือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าวางแผนก็บอกเฮ้ยฉันจะต้องแบบมีเป้าหมายอะไรบางอย่างเลยนะตอนนี้เหนื่อยแล้วนะ นะครับ หลายๆอย่างเนี่ยมันคือมันจะมีการคือผมบอกตรงนะคุณฌอนสิ่งที่ effective กับคุณแล้วมันจะเกิดเรื่องราวแบบ ความอีลุงตุงนางแบบนี้นะ ผมให้เลยคือสองปี สองปีเนี่ยคือแบบมันต้องแบบ เข้าใจว่าคนไทยลืมง่าย แต่ บางคนมันไม่ลืมแล้วมันก็พร้อมที่จะ นำพาลูกทัวร์ไปลงกับคุณอะ เสมอนะ ขออย่างเดียวคือถ้าเกิดคุณเคลียร์อะไรแล้วทำอะไรให้มันชัดเจนดังนั้นทำทุกอย่างให้มันชัดเจนมันไปหมดเลย คุณจะรอด ความชัดเจนของคุณคือคุณรอดครูบาอาจารย์ยังช่วยอยู่แต่ต้องการที่จะให้บทเรียนกับคุณที่ชัดมาก พื้นพื้นดวงของเขาเป็นแบบนี้ ทีนี้เรื่องสีล่ะ สีมีอย่างเดียวครับคือสุขภาพเขาดี แค่นี้เลยนะแต่ตอนเนี้ย มั่นใจครับสุขภาพดีก็ก็มีแรงในการที่แบบ drive ชีวิตให้แบบมันโอเคทุกอย่างได้ แต่ก็ผมก็บอกตามตรงว่าโอกาสมันก็จะแบบเกิดความจุกจิก อีลุงตุงนาง วุ่นวายในรูปแบบเนี้ยไปทั้งหมดเนาะ เอาเอาใจช่วยแล้วก็สู้ๆนะครับคุณฌอน มันมันเกิดผลลัพธ์แบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูในรูปแบบของฌอนบูรณะหิรัญในรูปแบบของพื้นดวงจีนกันบ้าง พื้นดวงจีนของคุณฌอนนะครับผมบอกเลยก็คือเกิด สิบเจ็ดมีนาสองห้าสามสี่นะฮะเกิดปีมะแม่นะครับผมแม่ง ผมมองตรงเข้าใจเลยว่าทำไมมันสองปีไม่รอดปีนี้ก็หนักแล้วปีหน้าชงอีกบันเทิงในรูปแบบของคุณฌอนนะฮะในพื้นฐานที่เป็นดวงจีนนะครับนั่งอยู่ในเสาที่เป็นมะแม่ ดังนั้นบอกตามตรงครับปีหน้ายังถือเหตุการณ์สถานะของการที่เกิดการชงอยู่แน่นอนแต่ผมไม่เห็นเวลาเกิดก็รู้ไม่รู้ว่านักกษัตริย์เขาเป็นเวลาไหนนะครับแต่ก็รู้เลยว่าถ้าเขามีชวดมาอยู่เขาเขาจะรอดแบบบางๆเลยนะประมาณประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออนะครับที่แบบ มีโอกาสรอดนะฮะมีโอกาสแบบรอดคือคลายไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเลยชงเต็มๆครับดังนั้นในพื้นฐานของคุณฌอนก็เรียกว่า อีกโอ้โหยี่สิบสี่เดือนอ่ะยี่ยี่ไม่ยี่สิบสี่เดือนมันจะเขาเรียกว่ามันต้องเป็นลักษณะคือสิบสองบวกเก้าอ่ะ เออยี่สิบเอ็ดเออนั่นแหละยี่สิบเอ็ดเดือน อีลุงตุงนางยาวๆนะครับจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยอ่ะ เพราะความอีลุงตุงนางแบบเนี้ยมันมาส่งผลมาเลยนะพื้นฐานคุณฌอนคือเป็นคนธาตุดีทีนะธาตุไฟใหญ่ นั่งอยู่ในเสาที่เป็นปีจอ จอเถาะมันหากันอยู่มันดีนะมันดีแต่ก็สำคัญเลยคือ ไอ้ความดีคือตัวเองส่งเสริมมาหน้าที่การงานแต่ภาพรวมใหญ่อะมันจะมาชงอีกทีคือดอกหนึ่งคือในปีหน้าแน่นอนนะครับจริงๆอะปีนี้มันจะมีภาวะของความอึดอัดซึ่งผมไม่รู้ว่าผมภาวนาว่าถ้าเกิดคุณฌอนแบบเจอชงเจอเจอแบบดอกในรูปแบบที่มันค่อนข้างแรงขนาดนี้มีโอกาสแน่นอนครับเพราะว่าดีทีเขาเป็นดีทีธาตุไฟใหญ่และปีนี้เป็นปีที่แบบ น้ำแม่งท่วมน้ำท่วมไปหมดเลย คือน้ำใหญ่มาก ปีชวดไม่พอ นะครับปีชวดไม่พอและปีชวดปีนี้เป็นปีชวดอะไรปีชวดน้ำอีกโอ้โหไอปีชวดทองทองส่งเสริมน้ำปีนี้น้ำเยอะแน่นอน ปัญหาคุณดับคุณเลย โอกาสรอดเนี่ยบอกตามตรงว่าเหนื่อยมากในปีนี้สำคัญเลยและปีหน้าเป็นปีหน้าค่อยคลายหน่อยเพราะปีหน้าต้องทำอะไรเยอะมากเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองในรูปแบบที่จะฟูกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมยังถือว่ามันยังเป็นไปได้นะแต่ทีนี้มานั่งดูในพื้นฐานที่เป็นถนนสายสิบปีของคุณฌอน สิบปีของคุณฌอนเห็นได้ชัดเลยครับว่าตอนนี้นับอายุย่างที่เป็นสามสิบ บอกตามตรงนะ ยังไงก็ตามแต่ โอกาสของคุณฌอน เรียกว่ามันมันมีมันมีแรงกระตุ้นมันเลยทำให้อ๋อเลยผมเลยเข้าใจว่าปีหน้าก็มีโอกาสที่จะรอดอยู่บ้างนะครับ แล้วเพราะว่าปีมันยังมันจะเข้าสู่ในในหมวดของการที่มันเป็นแบบมีชวดมีชวดจรน่ะเข้ามากระทบกับฉลูจรพอดีแต่ถ้าเกิดว่านับกันจริงๆแล้วนะ คุณฌอนแบบจะคลายออกไปทั้งหมดเลยคือหลังอายุสามสิบสาม จะโล่งกว่านี้โล่งอกโล่งใจแล้วคุณฌอนก็จะแบบกลับมามีชื่อเสียงมีความโดดเด่นอะไรกันอีกทีหนึ่งก็นู่นน่ะ อายุประมาณห้าสิบกว่าไปเลยนะก็วางแผนกันดีๆครับเข้าใจครับตอนนี้เด็กหนุ่มมันไฟแรงแต่ถ้าเกิดว่าประสบการณ์ที่เรียนรู้มา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเคลียร์มาได้ทุกอย่างมันยังมีโอกาสอยู่นะยังไงเอาใจช่วยนะครับผมว่าคุณรอดอ่ะ อ่ะง่ายๆเลย ยังไงก็ตามแต่ถ้าได้ดูนะแล้วคุณแบบเอาหลักการของพุทธศาสนามาด้วยนะก็ผมแนะนำครับดาวมันกำลังจะย้าย ดาวพฤหัสจะย้าย คุณไปทำบุญปล่อยปลานะครับสิบเก้าตัว นะครับเนี่ยในช่วงในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยยาวๆเลยนะหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะครับผม ลองดูนะครับ ทีนี้มาในพื้นฐานของที่เป็นเลขเจ็ดตัวบ้าง ในเลขเจ็ดตัวบอกไปด้วยเรื่องของอะไรบ้างของคุณฌอนคือผมแบบดูดูจะดูเลขเจ็ดตัวเพราะว่าอยากจะรู้ว่าในปีนี้เขาแบบไม่เป็นยังไงผมก็แบบกรี๊ดเลยนะว่าเชี่ยมันเจออะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะเออเอ้า พื้นฐานของคุณฌอนนะครับถ้านับเป็นอายุเนี่ยคือตอนนี้มันตกที่กระดุมพระนะครับดังนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยมันเด่นเด่นเลยนะ แต่ว่าจะมีการโดนถูกฉกฉวยไปด้วยเพราะเด่นเป็นกระดุมพระเข้าสู่โภคาทาสา และเข้ามาตกที่โจรและภริยัง ดังนั้นการเมียไทยใช่ป่ะเด่นๆเลยนะตอนนี้ กำลังจะมีคนอ่ะเอาเงินคุณออกไปแล้วมีเกณฑ์สูงมาก ในเรื่องของ อ่าที่เป็นที่เป็นในมุมของโทษทีเป็นเป็นในมุมของแบบว่า อ่าเป็นในมุมของ กลุ่มแฟนของคุณนะครับหรือบริวารของคุณเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบทำให้การกระเพื่อมกระหือรือเนี่ยได้เงินมาเยอะจริงๆนะแต่มันมีความไม่โปร่งใสหรือมันมีการเอาออกไปจากตัวคุณนะ ชัดเจนมากนะครับแต่สิ่งที่จะช่วยคุณได้เลยนะก็คือ ผมยังยืนยัน ให้คุณชัดเจนเสียอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่างกลับมา ไม่รู้คุณฌอนมีแฟนเนาะ เดี๋ยวแฟนคุณจะช่วยคุณเองครับให้ไปบอกว่าทุกหลายๆอย่างหรือแบบเป็นทางผู้จัดการคุณอะไรเงี้ยก็จะมาช่วยที่ทำให้ไกล่เกลี่ยทั้งหมด ทีนี้ด้วยพอมาดูในพื้นฐานของการที่แบบมันชัดมากว่าในส่วนที่เป็นอัตตะคือตัวเองตัวเองเนี่ยนะไอ้โทษทีในสิ่งที่เป็นมุมนะครับอัตตะพันธุมรณะ ตอนนี้ต้องกาลีทั้งหมด สมองคุณแม่งตกมรณะ ตัวตนของคุณตกมรณะตกกาลี แล้วสำคัญเลยพันธุก็ตกกาลีโภคทรัพย์ตกกาลีอัตตะตกกาลีตัวตนของคุณ อัตตะคือยิ่งใหญ่มากโดยสันดานเลยนะแม่งตกกาลีเป็นชุด ดังนั้นปีนี้ เฮี้ยนมาก ตกใจมาก อึ้งมากด้วย แล้วตกกาลีในรูปแบบของเสาเล็กโอ้โหแม่งตกที่แบบเสาเล็กในฐานสี่แม่งแบบต้องสู้อ่ะมันไม่ไหวแล้วมันคือแบบมันต้องไป เอาวะเคลียร์ผมบอกตรงคุณได้เห็นนะครับคนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นคุณฌอนโซมเอาแบบสุดๆเลยอ่ะในช่วงเวลานี้จริงๆคือ สู้ด้วยเรื่องของตัวเองแล้วมันมันมันไม่สามารถที่จะหาคนอ่ะเข้ามาช่วยเหลือได้นอกจากคนที่บ้านเท่านั้นเองเพราะพวกเพราะโภคามันยังช่วยมันยังมันยังได้การเงินก็ยังหาได้ ขอให้รีบออกมาเคลียร์หรือทำอะไรแต่การที่มันทุกอย่างมันชัดเจนอ่ะมันจะออกมาดี ดังนั้นผมบอกตรง ตอนนี้แม่งบอกเลยยังไงก็ตามแต่ผมยืนยันนะ รอด เออยังโอกาสของการรอดเนี่ยมันมีนะแต่เรียกว่าลากเลือดเลยดีกว่าเพราะว่าตกมัชฌิมานะครับเออดาวสีนะมัชฌิมาสหชะทาสีทนังอัตมะคือเป็นเรื่องของตัวเองเรื่องของการเดินทางสายกลางจะช่วยทำให้คุณเคลียร์ได้แต่ใช้เวลาซึ่งสัมพันธ์กับมุมที่เป็นลักษณะของเสาเล็กไปด้วย นะครับก็เรียกว่ามันคือแบบคือคือแบบเสาอ่ะคือดาวเสาร์มันก็ชัดเจนแบบประมาณเหมือนแบบด้วยกำลังของเสาครึ่งหนึ่งอ่ะที่บอกตรงว่ายังไงแม่งต้องเหนื่อยแน่ๆนะครับผมแต่สุดท้าย จะโล่งอกโล่งใจ เคลียร์ออกไปได้เพราะมหาจักรพรรดิจะมาช่วยคุณ นะครับด้วยเลขของแบบ มหาจักรพรรดิ ความคือจะมีแบบเหมือนผมเชื่อเรื่องหนึ่งมันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบจะมีอะไรอ่ะเข้ามาโดนใจทำมาช่วยให้แบบทุกอย่างมันมีการเคลียร์ได้สำคัญเลยแต่ที่มันหนีไม่พ้นคือ อัตตะความเป็นตัวเองนะครับและอัตมะมันยังมีทั้งเรื่องเลวกับเรื่องดีที่เป็นเรื่องมวลหมู่ของตัวเองนะเอามาประสานกันแล้วทำให้ทุกอย่างมันรอดผมเชื่อครับว่ายังไงคุณก็รอด โอเควันนี้เอาใจช่วยกันในรูปแบบนี้เลยนะเห็นชัดครับอันนี้คือผมโยงมาเลยโยงเสาอ่าโยงมาถึงเสร็จปุ๊บในรูปแบบของเสาเล็กกำลังเสาออกมาชัดเจนนะครับในรูปแบบของมหาจักรพรรดิส่งผลไปถึงไปถึงศาสตร์ชะทาสีทาสามัชฌิมา ยังไงก็ตามแต่ถ้าคุณยิ่งออกมาเคลียร์ทุกอย่างรอดโอเคเอาใจช่วยครับคุณฌอนนะครับผมบอกตรงว่าอย่าเพิ่งด่าเราฟัง attitude ในรูปแบบที่แบบมันควรจะต้องเอาใจช่วยคือตอนนี้มันน่าสงสารเขาน่าสงสารจริงแล้วมันต้องต้องรู้ว่าตัวเขามันต้องแบบหาทางแก้ไขปัญหายังไงการเอาตัวรอดของเขาเนี่ยในช่วงเวลานี้เงียบแล้วรีบออกมาเคลียร์ให้เร็วที่สุดแล้วก็ทำทุกอย่างให้โปร่งใสที่สุด ผมเชื่อนะ effective ยังมีอยู่เพราะปีนี้ปีหน้ามันยังแรงอยู่ แต่ว่าปีนี้มันชัดมากเพราะอัตรามอัตรามรณะมันตกที่ตัวเองในจังหวะนี้ในสิ่งที่เป็นกาลีพอดี ความวุ่นวายเกิดแน่นอน นะครับบริวารของคุณ โอ้ เชื่อครับกำลังอ่อนมากแฟนคลับแฟนเบสของคุณยังกำลังอ่อนอยู่ไม่เป็นไร หลายๆอย่างเนี่ยให้เวลามันเยียวยา วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับถ้าชอบในมุมแบบนี้นะฮะรบกวนนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหาทางออกกันได้แล้วนะรู้ว่าวิธียังไงและอย่าลืมนะครับไปทำบุญในช่วงเนี่ย เข้าพรรษานี้นะครับหลายๆอย่างจะเคลียร์ออกไปได้โอเคครับที่สำคัญนะครับใครอยากปรึกษาในพื้นฐานพื้นดวงครับดูกันแบบนี้แหละนะฮะในปีนี้ว่าจะยังไงรูปแบบของว่าทำธุรกิจอะไรแล้วมันถึงจะแบบเข้าทางกับเรานะครับ ไลน์ at sign เราย่อนัมเบอร์มานะครับ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคุณฌอนด้วยนะครับครับขอบคุณพื้นดวงที่เป็นดวงครูในวันนี้ด้วยนะโอเคลาไปก่อนครับไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด